ก็มาข่าวต่างประเทศนะครับ วันนี้ งบเยอะนิดนึงนะฮะ ดู paper ได้นะครับ อาจจะไม่ได้สรุปทุกตัวด้วยซ้ำ เช้านี้จริงๆก็ออกมาอีกหลายตัวเดี๋ยวเอาไปเป็นบนพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ
เยอะ
เดี๋ยวจะเยอะไป Tencent ก็เผยสถานการณ์นำเข้าชิปสหรัฐนะครับ ตอนนี้คืออนุญาตให้นำเข้า H20 ก็จริง แต่จะเห็นว่าทางรัฐบาลจีนเองเนี่ยก็มีส่งจดหมายนะมาบอกว่า พวก Big Tech เนี่ยในจีนจริงๆเป็นไปได้ก็อย่าไปพึ่งชิปสหรัฐมากอะไรแบบนี้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็อันนี้เหมือนว่ายังอยู่ในระหว่างเจรจาอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ว่าจะนำเข้าได้จริงไหม ถึงแม้รัฐบาลเขาจะ อนุญาตแล้วก็ตามนะทางสหรัฐ
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยTencent เขาก็มี ความตั้งใจที่จะลงทุนใน AI นั่นแหละนะครับ ถ้าไปดู CAPEX เนี่ยมันเพิ่ม100กว่าเปอร์เซ็นต์เลยซึ่ง
อืม
ลงทุนในพวกเกี่ยวกับ AI เนี่ยแหละ ที่จะ optimize ตัวธุรกิจอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการทำให้คนกด ad มากขึ้นอะไรแบบนี้ เพราะเขาก็จะเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง WeChat อะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็เอามาช่วยเรื่อง algorithm ตรงนั้นได้นะครับ เราก็เป็นโฟกัสที่ตอนนี้เห็น Big Tech ลงทุนในด้าน AI นะครับ ส่วน Tencent เนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตงบนิดนึงแล้วกันนะครับ ไตรมาส 2 เนี่ยออกมาแล้วนะครับ ตัว ของเขาเนี่ยปรับขึ้นไป 5% เลยเมื่อวานก็ยก
อืม
New High ก็ถือว่าขึ้นค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอนนี้ เราก็เชียร์มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ บาบา Tencent แต่ว่าพองบออกเนี่ย Tencent ก็เลยวิ่งนำบาบาไปก่อนนะครับ แต่บาบาเนี่ยก็ alert นิดนึง เดี๋ยววันพรุ่งนี้ 15 ก็งบจะออกเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ อาจจะไม่ได้ดีเท่า Tencent นะผมว่า เพราะว่า e-commerce ไตรมาส 2 มันลง Q on Q อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงว่าถ้าออกมา beat ตลาดได้เนี่ย ถึงแม้จะลง Q on Q เนี่ย มันก็อาจจะส่งต่อ sentiment กลุ่ม เทคจีนให้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ Tencent งบออกมาเนี่ย รายได้มันโต 15% year on year นะครับ ดีกว่าที่ตลาดคาด 3% ตลาดก็มองโตแค่ประมาณสัก 12% อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งตัวที่ได้มาดีเนี่ยจะเป็นตัวธุรกิจเกม แล้วก็ Marketing Service นะครับ โต 22% แล้วก็ 20% year on year ตามลำดับ ส่วนกำไรเนี่ยก็เพิ่มขึ้น 10% year on year นะครับ ดีกว่าคาดเนี่ย 2% แล้วก็หลักๆมาจากตัว gross margin ที่ขยายตัวขึ้นเป็น 56.9% จาก 53.3 นะครับ แล้วก็ CAPEX เนี่ยเร่งตัว อันนี้ก็เห็นชัดเจนเรื่องของการลงทุนในด้าน AI นะครับ
อืม
เพื่อที่จะแข่งขันในตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มขึ้น 119% year on year เลย แต่อันเนี้ยคือเป็นไปตาม guidance นะครับ
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณสัก 19,000 ล้านหยวน ก็รวมๆงบออกมาดีนะครับ เราก็ติดตามงบตัวอื่น ส่วนถ้าเกิด sentiment เวลา Tencent งบออกมาดีเนี่ย มันก็จะไป imply หุ้นอย่าง NetEase ที่เกี่ยวกับเกมด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นNetEase
อืม
ก็อาจจะเป็นsecond tier rally ที่อาจจะเล่นตาม sentiment งบ Tencent ที่ออกมาได้ดีนะครับ
อืม
ก็ยังแนะนำซื้ออยู่นะครับ ยังชอบ Tech จีนอยู่ ถึงแม้ว่าเห็นมันขึ้นมา 5% เนี่ย ลองไปเทียบ PE กับ
<chuckles>
ของสหรัฐเนี่ย ผมว่า
ครึ่งๆเลยป่ะ
มันก็ ยิ่งกว่านั้นอีกนะ
<chuckles>
บางตัวก็ถือว่าเป็น Alternative ของ Growth ที่มี Value ผสม
อืม
อยู่ร่วมกันนะครับ
ใช่และที่สำคัญคือกำไรยังโตและ beat ตลาดเนี่ยมันก็ beat expectation เนี่ยมันก็น่าจะไปต่ออาจจะไม่ร้อนแรงเหมือนหุ้น tech อเมริกาก็จริงแต่ว่ามันก็ถือว่าทำ new high เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ
ครับส่วน Novo Nordisk นะครับเมื่อวานก็มีข่าวว่าไป ฟ้องหลายๆคนเหมือนกันเพราะจริงๆเนี่ยอีกปัญหาหนึ่งในตลาดลดน้ำหนักเนี่ยคือมีคนลอกตัว สารประกอบ Semaglutide นะครับแต่เป็นแบบเถื่อนเลยนะพี่มนต์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าคนกล้าใช้ได้ไงแต่ว่าเหมือนในรายงานเนี่ยมีคนเป็นล้านคนเนี่ยใช้ตัว
<chuckles>
Semaglutide เถื่อน
อืม
ซึ่งมันก็ลอกไอ้ตัวของ Wegovy กับตัว Ozempic ที่ฉีดเบาหวานกับลดน้ำหนักนะครับอันนี้ก็เห็นฟ้องไปหลายเจ้าเหมือนกันที่ทำลอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขามี patent นะคือธุรกิจเนี้ยมันมีตัว
อืม
จดสิทธิบัตร
สิทธิ์ใช่
ใช่ซึ่ง ปกติคืออเมริกาเขาซีเรียสเรื่องนี้มากนะเรื่องสิทธิบัตรเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่คุ้มครองแบบเนี้ยคนก็
อืม
ไม่กล้าที่จะลงทุนใช่ไหมเพราะลงทุนมาปุ๊บปล่อยให้คนอื่นมาก๊อบปี้อย่างเงี้ยมันก็เสียหายไม่คุ้มที่จะทำ
อืม ใช่
R&D แล้วมันก็จะไม่มีการ innovate นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว รอดูว่าจะเป็นยังไงแต่อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้หุ้นลงมาก็คือเจอ Copycat ครับ
เอาจริงๆมันไม่น่าจะก๊อบปี้ง่ายนะแต่ว่าจริงๆไอ้พวกเถื่อนเนี่ยไม่น่าจะ แบบเรียกว่าผลหรือแรงต่างมันไม่น่าจะใกล้เคียงอืม
จริงๆผมว่าอาจจะอันตรายนะครับ
ใช่
อืม
มันเหมือนกับดู
คืออาจจะก๊อบไอ้ชื่อสารประกอบเนี่ยให้มันเป็นตัว
<chuckles>
Semaglutide ได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคงมีวิธีอะที่ทำให้มันปลอดภัย
เออ อืม
ในการที่จะฉีดเข้าไป
อืมใช่
อะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่ง ถ้าไอ้พวกคนทำเถื่อนเนี่ยผมว่าเขาทำตาม Novo ไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็เห็น
นึกถึงพวก หมอกระเป๋าอะไร <chuckles> ประมาณว่าแอบฉีดอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่ากลัวนะครับ
ครับแต่ในเชิงของราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาเยอะแล้วผมว่าอันนี้จริงๆก็มองเป็นข่าวดีด้วยซ้ำนะครับที่ดำเนินการแล้วก็แก้ปัญหาที่เจออยู่
อืม
ส่วน Amazon นะครับก็มีลงไปแข่งธุรกิจอาหารสดกับตัว Instacart แล้วก็ Walmart มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเห็น ขยายจากเดิมเน้น e-commerce นะก็อาจจะเจอเรื่องของภาษีทรัมป์อะไรแบบนี้สินค้า e-commerce อาจจะกระทบเยอะหน่อยก็มาทำตลาดในประเทศเกี่ยวกับ
อืม
food ซึ่ง Amazon จริงๆเขาก็จะมีเป็นร้านอยู่แล้วนะในอเมริกาแบบรู้สึกว่าทันสมัยมากคือแบบ
ใช่ๆ ไม่มีคนไม่ต้องใช้คนใช่ใช้ auto หมด
ไม่มีคนเลยใช่หยิบปุ๊บมันเหมือนสแกน auto มีกล้องเป็นร้อยๆกล้องอะไรแบบนี้นะครับ
มันคือเพื่อนเคยไปใช้แล้วเดินเข้าไปหยิบปุ๊บเดินออกมาเลย
แล้วมันจ่ายเองอัตโนมัติด้วย
มันจ่ายเองมันสแกนทุกอย่างครบแล้วเหมือนกับ100%ด้วยไม่พลาดอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า Advance มากนะครับแต่ยังไม่ค่อยเยอะเหมือนช็อปยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าไร
ใช่ครับแต่นี้ก็มารวมทำในธุรกิจ food ก็แข่งกันกับตัว Walmart ครับเพิ่มขึ้นมานะครับ
อือฮึ
ส่วนในจีนนะครับตัวของ Evergrande เนี่ยเหมือนว่าจะมีเตรียม delist ออกจากตลาดหุ้นแล้ว 25 สิงหาคมนี้นะครับก็ใครที่เป็น สาย trading เนี่ยก็ระมัดระวังนะผมเข้าใจว่าคนไทยก็มีไปเก็งกำไรค่อนข้างเยอะเพราะว่าช่วงข่าวตลาด
อืม
เวลามีข่าวรัฐบาลจีนกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยโอ้โฮหุ้นอสังหานี่ก็วิ่งกัน
อืมใช่
เป็นหุ้นเก็งกำไรแล้วกันนะครับแต่อันนี้จะ delist เนี่ยก็อย่าลืม ไปเคลียร์ในพอร์ตแล้วกันเพราะพอเป็นหุ้นนอกตลาดนี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ยากแล้ว ใช่
ใช่ครับ แล้วก็จีนนะครับกับเกาหลีใต้เนี่ยเหมือนจะมีผลิต คือ อันเนี้ยมันก็เป็นผลของคุณทรัมป์เหมือนกันส่วนหนึ่งนะครับที่พอส่งไปอเมริกาไม่ได้สินค้าบางอย่างก็ไหลไปตลาดอื่นๆแทนนะครับญี่ปุ่นก็สั่งสอบเรื่องมีการทุ่มตลาดนะครับในโดยเฉพาะเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คงเห็นมากขึ้นแหละนะครับแล้วเราเห็นตัวเลขส่งออกจีนก่อนหน้าเนี้ยมันออกมาดีกว่าคาดโตแบบ 8% ได้อยู่เนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันมีการค้าขายกับประเทศอาเซียนมากขึ้นนะครับมาชดเชย